คือเราเอาส่วนเราจะมองเห็นด้วยการเอาส่วนที่เป็นหลังคาบริเวณนี้ออกไป ตรงนี้ก็มีประตูทางเข้าเหมือนกันครับ มีหน้าต่างนะครับ2บานอยู่ตรงนี้ นี่1 2นี่ก็มีหน้าต่าง2บานครับ1 2รูปแปลนนะครับเพื่อนๆคือรูปที่มองจากด้านบนนะครับเหมือนกับกล้องถ่ายโดรนนะครับก็จะเห็นดัง2รูปนี้ที่ปรากฏนะครับเพื่อนๆรูปแปลนคือเราเอาส่วนเราจะมองเห็นด้วยการเอาส่วนที่เป็นหลังคา บริเวณนี้ออกไปแล้วเรามองจากข้างบนลงมานะครับ เราก็จะเห็นส่วนของชั้น2ก็จะอยู่ทางรูป ขวาซ้ายมือล่างนะครับก็จะเป็นรูปที่2นะครับเราก็จะเห็น นะครับตรงด้านนี้นะครับก็จะเห็นหน้าต่าง2บานอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง2บาน นี่ก็มี2บานตรงนี้ก็มี2บานนะครับ แล้วตรงนี้ก็มี2บานครับ แล้วก็รูปแปลนนี้นะครับมีส่วนที่ ชั้น2นะครับมีส่วนที่ยื่นมาบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะตรงกับรูปทางด้านซ้ายมือด้านล่างรูปนี้ครับก็คือบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเห็นส่วนของ ชั้น1นะครับ ก็คือรูปนี้ครับก็จะมีประตูทางเข้า ตรงนี้ก็มีประตูทางเข้าเหมือนกันครับ มีหน้าต่างนะครับ2บานอยู่ตรงนี้ นี่1 2นี่ก็มีหน้าต่าง2บานครับ1 2แล้วก็จะมีแบ่งเป็นห้องๆนะครับคืออันนี้ห้องที่1อยู่ตรงนี้ครับห้องที่2ห้องที่2ก็อยู่ตรงนี้ ห้องที่3ห้องที่3ก็อยู่ตรงนี้ห้องที่4ก็อยู่ตรงนี้และอีก2ห้องอยู่ตรงนี้ครับห้องที่5และห้องที่6ครับ ก็จะมีหน้าต่างตรงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับก็จะมี ข้างหลังก็จะมีหน้าต่าง4บาน1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็มีประตูทางออกครับประตูทางออกอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ สำหรับรูปตัดคร่าวๆนะครับแต่รูปนี้จะไม่มีเสานะครับให้เพื่อนๆดูคร่าวๆครับ ในการเขียนรูปแปลนนะครับเพื่อนๆจะมีส่วนประกอบนะครับอย่างแรกคือองค์ประกอบของบ้านนะครับในรูปแปลนที่เราเขียนนะครับอันนี้คือบ้าน2ชั้นนะครับก็จะประกอบด้วย1เสานะครับ เป็นเส้นสีฟ้าครับ แล้วก็มีผนังครับเป็นเส้นสีแดงครับ ผนังมีประตูครับประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ มี ประตูอยู่ตรงนี้ครับมีหน้าต่างครับ หน้าต่างก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีพื้นนะครับพื้นในบ้านก็จะเป็นพื้นสีขาวๆและพื้นนอกบ้านก็จะปูกระเบื้องรอบนอกครับ มีพื้นมีประตูมีหน้าต่างมีผนังนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างต่างเช่นบันได ขึ้นบ้านหรือ ลานจอดรถซึ่งเป็นสลอปลงมา มีสัญลักษณ์บอกของประตูหน้าต่างนะครับก็คือประตูก็จะเป็นวงกลมและตามด้วยหมายเลขหมายเลขก็คือเป็นชนิดของประตูนะครับหน้าต่างก็จะเป็นหกเหลี่ยมครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมีหน้าต่างทุกๆหน้าต่างนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของหน้าต่างนะครับ ซึ่งแตกต่างไปนะครับนี่หมายเลข2นี่หมายเลข3นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของผนังก็คือ เป็นหมายเลขเป็นสามเหลี่ยมครับ ทั้งด้าน หน้าด้านในและก็ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีชนิดของพื้นครับ พื้นก็จะบอกตรงนี้ครับ มันจะมีบอกตรงด้านบนนี่คือบอก ชื่อห้อง ระดับความสูงชนิดของพื้นความสูงของฝ้านะครับ ใช่ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงก็จะบอกชื่อห้อง และบอกชนิดของพื้นคือพื้น2ซึ่งจะบอกไว้ตรงนี้ครับ เพื่อนๆแล้วก็จะมีชื่อรูปครับ ชื่อรูปใหญ่ก็คือแปลน ชั้น1มี ส่วนของรูปด้านนะครับ คือเราเดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปด้าน1แล้วก็เป็นรูปด้าน2อธิบาย แทบจะหมดถ้าดูจากรูปแปลนนะครับรูปด้าน3รูปด้าน4แล้วก็จะมีแนวตัดครับแนวตัดเป็นเส้นสีส้มนี่ครับ ก็จะมีแนวตัด A แนวตั้งนะครับแนวตัด แนวนอนคือแนวตัด B ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีทิศบอก รวมไปถึง กรอบของรูปก็จะบอกชื่อโครงการ บอกชื่อรูปนะครับชื่อคนเขียนขนาดของสเกลหมายเลขต่างๆนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆของรูปแปลนโดยคร่าวๆนะครับซึ่งผมจะไปเน้นในคลิปที่สอนเกี่ยวกับการทำรูปแปลนนะครับแต่ผมจะบอกทีละส่วนทีละส่วนอย่างละเอียด ในคราวต่อไปทีหลังครับเพื่อนๆ